ครับกับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ nsmoto rider กับช่างหนึ่ง Pro Arm ขอนำเสนอ NSR Pro Arm อีกคันครับผม นะครับ คันนี้ เป็นรถ NSR ที่เจ้าของนะครับ ฝากมาขายนะครับผม ไม่ผิดครับฟังไม่ผิดเจ้าของฝากมาขายคือสภาพเลี่ยมๆแบบนี้เลย คือเจ้าของบอกว่าพี่ NSR ผมมีเยอะเกิน ผมขอขายสักคันหนึ่งได้ไหมประมาณนี้ผมก็โอ้ดีใจได้เลยครับ จัดมาจัดมาผมก็จัดแจงจัดการเรียบร้อย อาบน้ำแต่งตัวเสร็จเก็บรายละเอียดครบหมด เลยนำมาเสนอสดๆร้อนๆเลยครับ แบบนี้คันนี้ เดี๋ยวคันนี้มีอะไรดีมาดูนะครับมา สำหรับคันนี้เจ้าของเดิมแต่งหล่อมาแล้วนะครับ ซึ่งผมดูละคือไม่สามารถกลับเดิมได้แล้วครับ เพราะว่าถ้ากลับเดิมมันเสียมูลค่าของของที่แต่งลงไปนะครับ คันนี้เป็นรถ แต่งสวยนะครับผม อะไรที่แต่งเข้าไปชิวหน้า ชิวหน้าสโมกนะครับ อ่าแล้วก็พักเท้า ปั๊มกระทุ้งหลังนะครับ มีท่อ มาแต่ไกลเลยครับท่อ เอฟ อาร์ ซี เลทนะครับใบหนึ่ง ห้าพันห้าร้อย นะครับผมปลายดำใส่มาใหม่ๆเลยนะครับ เจ้าของบอกว่าวิ่งยังไม่ถึงร้อยกิโลตั้งแต่เปลี่ยนท่อมา แล้วก็ข้างบนนะครับเป็นปั๊ม ปั๊มกระทุ้งนะครับ แต่เบมโบนะครับไม่แน่ใจว่าแท้ไหมนะครับ แล้วก็ฝั่งคลัตช์ ก็แต่งนะครับโดมิโนนะครับโอ้โหคันนี้ ค่อนข้าง ทำค่อนข้างลงตัวครับ เจ้าของไม่ได้ใช้เลยบอก ไม่ได้ใช้สงสารอยากให้มีคนมาใช้ก็เลย บอกให้ผมมานำเสนอหน่อยแต่ผมก็ต้องเช็คก่อนว่ารถเจ๋งไหมเด็ดไหมโอ้โหผมบอกเลยว่าเด็ดจริงครับคันนี้สุดยอดไม่งั้นผมไม่กล้านำมาเสนอครับโอเคป่ะไปต่อ โดยเฉพาะสีโอ้โหเมื่อกี้เห็นสีล้อแวบๆฉูดฉาดมากเดี๋ยวซูมกันให้เห็นอีกชัดเจนครับชุดนี้ก็คือ อ่าเก็บงานมาใหม่นะครับชุดสีทำใหม่สีล้อพ่นสีแบบโทนแบบเจ็บๆเลยแล้วก็ชุดโช้ค ชุดโช้คชุดสวิงอาร์มนี่ขัดเงามานะครับแต่ขัดเงาเก่ามา มามานานละทำให้ ความเงานี้มันยังเหลือนิดนึงแต่ยังพอให้เห็นว่ามันขัดมานะครับซึ่งอะไหล่ทุกอันเปลี่ยนหมดเลยคือเจ้าของทำไปค่อนข้างเยอะ นะครับถ้าถ้าคนซื้อรถหารถเดิมๆรถที่ใช้งานได้หรือว่ารถที่ผมเก็บไปเนี่ยจะรู้ดีว่ามันมีราคาประมาณหนึ่งแล้วหลังจากนั้นสักพักหนึ่งเจ้าของก็จะเริ่มแต่งครับหาของแต่งนั่นแหละครับไอ้ของแต่งพวกเนี้ย มันจะมีมูลค่าแล้วว่าเงินมันจะไหลไปเรื่อยๆกับมูลค่าของรถนะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อครับ คือคันนี้เจ้าของเดิมก็แต่งไปเรื่อยๆนะครับ คือเป็นประมาณเหมือนผมว่างไม่ได้ถ้ารถจอดอยู่ก็แต่งแต่งแต่งนะครับ ก็ตอนนี้ก็น่าจะพอละแต่งไม่ได้แล้วครับสำหรับข้อเสียของคันนี้ที่มันไม่ไม่เหมือนใครก็คือเจ้าของเดิมๆคนแรกนะครับเขาทำสีโครงดำมาครับนี่ ทำให้เป็นโครงสีดำนะครับแต่อย่างอื่นนะ ก็คือเก็บงานหมดเลย หม้อน้ำมิเนียมนะครับ <laughs> หม้อน้ำมิเนียมใส่เข้าไปแล้วพันกว่าบาทเครื่องยกใหม่ทั้งลูกแล้วก็ ยกไม่พอนะครับคือ เก็บงานจนละเอียดจนเครื่องเงียบกริบจนนุ่มนิ่ง ไม่ใช่นิ่งธรรมดาแรงด้วยนะครับนิ่งแรงคือเป็นรถ ที่เก็บงานไว้อีกระดับหนึ่งเลยนะครับผมระดับใช้งานระดับวิ่งทิป นะครับระดับดันกันบนถนนนะครับแต่แต่ไม่แนะนำให้แข่งกันบนถนนนะครับคือมันจะเป็นคันนี้เลยครับคือเจ้าของเอาไว้วิ่งแบบนั้นเลยแต่ว่าตอนนี้มันไม่ได้วิ่ง ทำก็คือถ้าบอกตรงๆคือทำมาเกือบประมาณรถผมอะใกล้ๆกันแหละคือหมดไปเยอะเหมือนกันเจ้าของ นะครับแต่มันไม่ได้วิ่งแล้วก็เจ้าของมีหลายคัน คันนี้ไม่ค่อยได้ใช้ใช้คันอื่นมากกว่านะครับก็เลยแบ่งออกมา ขอบอกเลยว่าสดมากนะครับไปดูมุมไหนต่อเนี่ย ครับผมดูสีล้อโอ้โหเจ็บมากสำหรับคนที่ชอบแนวนี้นะครับไม่ต้องไปแต่งให้เสียเวลา คือ คือพอใจกับสีโครงสีดำเนี่ยแล้วก็ เอาไปขี่หล่อได้เลยคันนี้จริงๆครับเติมน้ำมันขี่คือ อยู่อีกระดับหนึ่งกับรถที่ผมทำขายนะครับ แต่ว่าแต่ว่าคันนี้ขายนะครับ <laughs> มีราคาครับมีราคาไม่แพงไม่แพงเจ้าของฝากขายเออไหนๆพูดถึงราคาแล้วเจ้าของฝากขายแค่ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทนะครับต่อรองได้คุยได้นะครับราคามีไว้ต่อรองถูกใจขายได้ขายถ้าเจ้าของโอเคจบได้จบครับคันนี้ไม่พูดง่ายนะครับผม ไม่พูดง่าย เออไม่พูดยาก <laughs> ไม่พูดง่ายไม่พูดยากมาดูมาชมเองได้คันนี้ผมการันตีครับสุดยอดจริงๆคือเอาไปลองขี่นี่คือคือผมตั้งนะครับน้ำตาเล็ดเลยโอ้โหสุดยอดตอนแรกผม ไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้เพราะ ปกติผมจะเก็บแต่รถเดิมๆอาการนิ่งๆนุ่มๆแต่พอมาลองคันนี้ ก็เลยบอกว่าอืมโอเคโอเคไม่ต้องทำอะไรละรีวิวเลยนะครับก็เลยขออนุญาตเจ้าของรีวิวแล้วก็ขายกันเลยนะครับคันนี้เก็บมาเต็มนะครับอะไรครบหมด ทุกระบบทำงาน หมดเลย นะครับผม ครับมาดูมุมนี้สำหรับภาษีนะครับหกแปดภาษียังไม่ขาด หกแปดนะครับเกินนะครับเกินนะครับภาษีปีหกแปดปีหน้านู่นเลยชื่อเจ้าของเองนะครับผมโอนเรียบร้อยเป็นเจ้าของเรียบร้อยเจ้าของค่อนข้างรัก นะครับรักแต่ว่าก็ต้องเสียสละ <laughs> เพื่อจะไปต่อ <laughs> มีจุดประสงค์หรือว่ามีเป้าหมายต่อคือสภาพแบบนี้เลยครับ มาแบบนี้เลยผมขายกันแบบนี้เลย ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ไม่ใช่ขายแบบก็คือไม่ได้ดูนะครับผมเช็คหมดแล้ว ดูหมดแล้วรถมัน เกินคุณภาพจริงๆก็เลย ขอเจ้าของว่าคืนนี้ผมจะรีวิวละแล้วก็จะขายเลยแบบนี้แหละถ้าขายได้ก็ขายขายไม่ได้ก็ขายแบบนี้เลยเนาะ เอาประมาณนั้นดีกว่าขอย้ำว่าทุกระบบทำงานครบหมดเลยนะครับมาเดี๋ยวผมจะให้มาฟังเสียง เครื่องกันสำหรับคันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ มันนิ่งอ่ะ มันมันนิ่งมันใสมันละมุน ผมผมไม่เคยเจอรถคันแบบนี้มานานละที่เจ้าของเก็บรายละเอียดถึงเสื้อฝาลูกท่อนล่างท่อนบน แล้วก็ชุดคลัตช์ชุดชามชุดเฟืองคือไล่จนเงียบแล้วเสียงมาติ้ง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 แบบนี้ครับคือสุดยอดเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนต่อครับ ครับคือบอกบอกได้คำเดียวว่าเครื่องสดมาก รันอินได้ร้อยกิโล <laughs> นะครับท่านใดที่อยากเก็บรถ เน้นการใช้งานเน้นหล่อเน้น เน้นเครื่องเน้น จัดจัดจัดครับคันนี้ต้องจัด ต้องจัดแล้วล่ะนะครับ เนาะ ครับผมเป็นเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเพื่อนๆก็เริ่มเริ่มเริ่มมาดูกลับมาดูผมเยอะขึ้นละถ้ามีคำถามตรงไหนสนใจ อะไรแบบไหนยังไงเกี่ยวกับ NSR Pro Arm นะครับจัดมาได้เลยครับถ้าถ้าผมตอบได้ผมตอบเป็นคำถามที่ตอบได้ผมตอบ นะครับ แต่แต่บางอันผมรู้แต่ผมไม่สามารถตอบได้ผมก็จะตอบแบบอ้อมๆเนาะเหมือนเหมือนเหมือนประมาณว่าถ้าถ้ารถผมนะครับมีพ่อค้าไปซื้อต่อไปขายต่อกันอย่างเงี้ยครับถามว่าพี่คันนี้ปิดราคาไปเท่าไหร่บางทีผมผมไม่สามารถบอกได้จริงๆเนาะเพราะว่าถ้าบอกไปมันมันจะผิดใจกันแต่ว่าที่ผมขายแต่ละคันน่ะ ไม่แพงอยู่แล้วครับ ราคากลางๆตามท้องตลาด เหมาะกับสภาพรถ ราคาคือสามารถจับต้องได้ ไม่ต้องมาจับปั้นเองให้เหนื่อยนะครับ ซึ่งเราก็เข้าใจเราก็เข้าใจผมก็อยากได้ คนซื้อก็อยากได้ถูกคนขายก็อยากได้แพง ผมเข้าใจจุดนี้นะครับ เพราะผมก็เป็นคนซื้อเหมือนกัน แล้วก็คนขายเหมือนกัน คือต้องทำราคากับคุณภาพให้มันใกล้เคียงนะครับ เนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ท่านใดสนใจนะครับ ขายนะครับ มารับได้เลย มาลองได้เลยครับ ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท นะครับผมคันนี้ ภาษีเต็มชุดโอนพร้อม ภาษี หกแปด นะครับผม บ๊ายบาย คลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย